เอ้า มิดใส่ละเด้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเอ้ย สบายดียามแลงๆ พี่น้องเนาะ มิดได้เนี่ย เพิ่นอยากขี้แล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนำ อยากแล้ว ป้องกันพี่น้องเอ้ย เอาหมากกล้วยซอยนี่ อาบน้ำให้แล้ว แต่เฮาบ่ได้อาบให้หมูดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังน้อย ย่านนั้นเพิ่นบ่สบาย อากาศก็เย็น ล้างแต่คอกสะอาด แซ่บไหม แซ่บไหม กินดีแท้เนี่ย <laughs> สิปลูกต้นกล้วยหลายๆ เลยพี่น้องกันเนี่ย แต่สิบ่ได้อันเสียอาหารหลาย อาจจะหมูน้อยกินเนี่ย ลดต้นทุนลงหมดแล้วพี่น้องเนาะ กินดีขนาดบ่ มันจะขี้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ที่ปานใดตรงไหน ยังบ่ทันลงโตปานใด กระเพาะมันยังแบบว่า มันกะยานมบ่ทันโดนพี่น้องเนี่ย ก็เลยคันกินหลายหลายก็บ่ได้ เจ็บท้อง ดีนะ ซอยบักกล้วยให้ก่อน เอ้า เนี่ยกันกุบกิบกุบกิบอยู่ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องในมื้อนี้ อยู่แต่กับหมูกับมัด อ๋อโธ่ กินดีขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โห ญาติกันกิน กุบกิบกุบกิบกุบกิบ มีอยู่สองสามโตพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากขี้แล้ว แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าเจ็บท้องแฮงดอก ขี้อยากแล้วๆ จังใดแนวหนึ่ง ใส่เด้ เด้พี่น้อง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเด้ ถ่ายบ่เป็นก้อน นั่นก็ล้างคอกแล้ว กินดีขนาดเลยผม อาทิตย์เถอะ สิบ่ได้เปลืองหัวอาหารแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิได้อันปลูกต้นกล้วย ซอยต้นกล้วย ซอยหมากกล้วยให้กิน เบิ่งซุมนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ก่อน อันนี้ก็หากะอาบน้ำล้างคอกพี่น้องเนาะ บ่ได้อาบน้ำให้หมูดอก ล้างคอกหากะแล้ว โอ้ ตีแต่บ่ล้างแล้วก็ขี้ใส่โลด ใส่ ฮะ ดื้อขนาดใดพี่น้องเอ้ย เฮาเข้าไปนี่ ว้าย อยากกัดขากัดแข้งโลด มาตั้งกล้องไว้ลองเบิ่ง อยากกัดขากัดแข้งโลดเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ดื้อขนาด ฮะ กินหมากกล้วยดิ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ นอนอยู่ ไป นี่มากินอันนี้น้ำมันไหม กล้วยไหม ดีขนาดพี่น้องเอ้ย ยันแต่น้อย หลายบ่ยาก เนี่ย ว่าก่อนนะ กัดกันบ่ ต้องใช้กัดกันด้วย โตอยู่ท้ายหมู่พู้นแหละ เห็นฮอยบาด สงสัยหมูกัดหางบาดพี่น้องเอ้ย กิน กิน พากันกิน บาดโทษ โทษทีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มัวแต่อัน ไปฉีดยาใส่บาตรให้หมู จักปิ้นให้บ่ได้ หมูมาดูดบ่จัก
เอาไปไว้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โทษที โทษที บางใดนี่ มัวแต่มาฉีดยา อันนี้ ใส่ยาอุ้มหมูน้อย ใส่ยาม่วงให้เพิ่น มา งัวมาทางหลังบอกว่ากล้องจักปิ้นยามใด ฉีดยาม่วงใส่ สงสัยหมูกัดหางอยู่หั่น โอ้ย หมูอยากเล่นหางพี่น้องเนี่ย หมูอยากกัดหางเพิ่น อันนี้ซุ่มน้อยมาใหม่พี่น้อง อันนี้ แดดจากช่องเด้อตัวนี้ เอาผ้าแยงกั้นไว้หั่น แดดช่องพี่น้องเอ้ย ผมไปกินน้ำนะฮะ ตัวสีแดงนะ เขาแยกมาแต่คอกนี่พี่น้องเนาะ ของเช้านี่มันน้อย คอกนี่ตัวน้อยกว่าหมู่ เลยแยกมาใส่ซุมนี้ ให้เพิ่นเป็นหมู่กัน มาใหม่มื้อเช้านี่ 10 ตัว 11 ทั้งตัวแดง คอกนี่เหลือ 15 16 ตัว ออกตัวหนึ่งเหลือ 15 คันใหญ่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเลี้ยงง่ายแล้วคันใหญ่ส่ำนี้นะ คันยังน้อยนะนี่ก็ดูแลยากแน่แน่นี่ ระวังยากพี่น้องเอ้ย ยังน้อยส่ำนี้ ย่านเป็นไข้เป็นหนาว ย่านเจ็บท้องเจ็บไส้นี่แหละนะ เห็นบ่ ขี้อยากไหลอยู่นะ หมูหากะหย่านมใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เอาเข้ามาเช้านี่ เพิ่นบ่ทันได้เอาออกไปอนุบาล บ่ทันได้เอาออกไปขุนให้ซ้ำ หากะออกแต่แม่มื้อเช้านี่เลย แต่ว่าอยู่นำแม่มันก็เริ่มกินหัวอาหาร เริ่มอันนี้แน่แล้วแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกแต่แม่ แต่ว่าหมูชุดนี้นะ เพิ่นแยกออกแต่แม่ให้อาทิตย์หนึ่ง เพิ่นเกลือหัวอาหารเบิดกระสอบหนึ่งเลยเนี่ย หมูชุดตัวนี้นะ มันก็เลยแบบว่าเฮาเอามาเลี้ยงมันก็สำบาย มันก็ใหญ่ แล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ขี้บ่ได้ไหล บ่ได้เจ็บท้อง ก็เลยเลี้ยงง่าย แต่ถ้ายังน้อยแนวนี้ก็เอาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงยากแน่อยู่ แต่เฮาก็บ่ให้หลาย หัวอาหารก็ให้เทื่อละน้อย เอ้ย ยังกินบ่หมดซ้ำนะ หมูหากะหย่านม แอ่วหมดคืนเลยมื้อแลงเนี่ย โอ้ ไก่น้อยก็ป๊าดโธ่ อย่าไปใกล้หมูเด้อ หมูทับเด้อเนี่ย หมูเต็งแปแล้วเด้อเนี่ย พาลูกเข้าไปยังเด้อ ออกมา ออกมา นี่แม่พันธุ์พี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าขังไว้ก็บ่อยู่ เพิ่นลมตี ตั้งท้องหมดแล้วพี่น้องเนาะ กับแม่จักปลูกอิหยังอันนี้พู้น สบายดี สบายดี
สบายดี สิก้ายานาง แล้วก็ก้าหมากฮุ่ง หมากพริก แล้วก็หมากบวบ
ปาดโธ่
แล้วก็หมากอิหยังเจ้า
หมากโม
หมากโม
<laughs> ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ผักมะแงะ แต่แนวกิน
หลายขนาดเนาะ
เออ
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย แนวปลูกของเพิ่น ปลูกผักปลูกมีค่ะแม่วะ กะเบี้ยหมากพริกหมากเขือ ไก่นี่แหละสิเฮ็ดของเจ้าแม่เอ้ย บ่อนางนะ สวนอันข้างอันเฮือนครัวนั่นลงมาอ้อม
ทางเบิ่งมันออก ถ้ามันเฮ็ดก็สิได้เลิกกับตัวนั้นแล้วมัน
ถ้าเจ้าจะลงปลูกนั่นนี่ก็ได้ เฮาสิยืดลวดเอาให้อีก
บ่ ขยะงัว เฮ็ดไปแล้วแล้วมันพ้น
ฮะ
อันนี้ของปลูกให้มันแล้วโลด
เออ แบบว่าปลูกเทื่อเดียวเนาะ ปลูกเฮาบ่ได้ย้าย
เฮาบ่ได้ย้ายมันเด้
เฮาอยากย้ายเฮาก็ย่อเอาได้
เออ ย่อได้
เคลื่อนที่ได้
ย่อระยะห่างไปโลดไปแล้ว
เออ อันนี้ว่าปลูกย้ายบ่ได้เด้เนาะ เออ ย่านว่าเจ้าอยากหว่าน ย่านว่าเจ้าอยากหว่านอันนี้นะ หว่านผักหอมผักอันนี้
ผักมันมีอยู่ในมันผักชี บ่มีผักหอม ผักหอมพวกจะแก่
อันนี้ร่องขี้หมูพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปียกก็เลยจะกล้า
อาบน้ำให้หมูก็แล้ว ขี้มันก็ลงมาห่มอยู่คลองตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย เฮาก็เป่งน้ำมันออก มันก็ตอนขี้มันก็เฮาสิเอาตากพี่น้องเนาะ ตากแห้งเอา ใส่กระสอบไว้ใส่ผักใส่นาก็ได้ ต้องมีหดผักหดอันนี้เพิ่นสำบาย น้ำก็อยู่ใกล้ โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย หมูขี้ดื้อแล้วเฮ็ดกล้องข่อยปิ้นเนี่ย มัวแต่ใส่ยาม่วงให้หมู เพราะว่าทางนี้ผัดปิ้นเลยพี่น้องเอ้ย เด้เพิ่นกัดกันเห็นบ่เนี่ย บาดเบิดเนี่ย มาดุดกล้องข่อยจนปิ้น ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่ได้ไปทางใด อยู่คอกหมูพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดให้เพิ่น อาบน้ำอาบใน ล้างคอก ก็แล้วพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี